สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผมกองโต Autobahn ครับ วันนี้เราอยู่กับเจ้า VOLVO XC เก้าสิบ ครับ เข้ามาติดตั้ง Custom Brake ครับนำเข้าจากต่างประเทศครับผมแบบครบชุดหน้าหลังครับ มาพร้อมกับสเปคหน้า หก pot หลัง สี่ pot ครับ จานหน้า สามร้อยแปดสิบมิลลิเมตรครับ และจานหลัง สามร้อยหกสิบมิลลิเมตรแบบครบๆเลย และจานครับยังมาพร้อมกับจานเซาะร่องเพื่อระบายความร้อนครับผม จากสเปคนี้ครับเทียบเท่ากับเบรกเดิมเนี่ยบอกเลยว่าสเปคต่างกันมากครับ เบรกหนึบๆกระชับครับ มั่นใจทุกการขับขี่ ขับ สองร้อย บอกเลยว่าเบรกอยู่แน่นอนกับคันนี้ที่เครื่อง ที แปด สุดแรง สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยครับที่ ไลน์ แอด Autobahn ครับ มีให้ครบจบทุกอย่างและตรงรุ่นครับผม และฝากผลงานครับผม Facebook Instagram TikTok YouTube ครับ Autobahn เว้นวรรค Thailand ครับ วันนี้กองโต้ Autobahn ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ